สวัสดีครับพบกันตลาดนัดโคกระบือ ขออีกทีนึงพี่น้อง งัวหลายอยู่ ทีมงานมาตลาดสีเป็นกำลังเจรจาขายอยู่เที่ยวหมากจั่วจั่วอยู่ ให้เราขายกันนะ ปลอดโปร่งกันเอาสวัสดีครับ เป็นไงแม่
จ้า
มาซื้อเพิ่นบ่
จ้าแม่มาซื้อไปเลี้ยง
อ๋อเป็นได้มักบ่
นี่มักตัวนี้
มักตัวนี้บ่เพิ่นว่าหลายเพิ่นไหนล่ะ
เพิ่น
เรียบร้อยแล้ว
จ้า
เอาไปเลี้ยงใส่แล้วแม่
หน้าอยู่ละเอ็ดจ้า
อ๋อละเอ็ด ฮะ
อามนี่เป็นไผ
จำกันได้อยู่
มาดู
บ้านน้องกรุงไปนะบ้านน้องกรุงไป บ้านน้องกรุงมันบ่ไกลดอก
แม่นจ้าบ่ไกลนี่
ไกลแต่ว่ารถทั้งนี้เพิ่นมาอยู่
แต่ว่าเราอยู่ไกลเราอยู่มาแต่ละสี แต่น้องกรุงเฮานี่อยู่ใกล้ๆนี่
เอาด้วย ตัวน้อยกว่า
เพิ่นให้ขึ้นหาด้วยอยู่อยากได้
เด้
แต่คือว่าจังได๋เอาไว้ก่อนตีมันบ่หลาย ก็สิฆ่ามื้อนี่หลาย
เว้ย ที่ค่าหลาย ค่าหลายไปนะ บรรยากาศซื้อขายงัวอ๋อสวัสดีครับเปิดจักบาทนี่พ่อนี่ตัวนี้เปิดจักบาทนี่
โอ้ยว่าอยากได้9,000ผมผู้ให้
19,000ก็ให้หลายปานใดล่ะ
29,000
อ๋อ29นี่29สีบักตาลเนาะ29แม่นั่นดิ
แม่นั่น6,500
26,500นี่พี่น้องตัวใหญ่พี่น้องตัวใหญ่ไปท่องไปนี่ ท่องไปผสมไป ของงัวนี่เนาะซื้อเนื้อซื้อผสมกับว่ากันไปเอาเบอร์โทรนะครับเบอร์โทรนี่
โอ้เบอร์โทรบ่มี
บ่มีเนาะเอาบ่เป็นหยังบ่มีเบอร์โทรบ่เป็นหยังพี่น้อง อ่ะนั่นเรียบร้อยเรียบร้อยแล้วเรียบร้อยแล้ว อ่ะการซื้อการขายก็เว้ากันไปว่ากันไปเด้อพี่น้อง งัวก็มาหลายวันต่อไป บรรยากาศเป็นซึ่ง นี่ก็โอ้นี่ก็หลายอยู่พี่น้องนี่ก็ตัวแม่แล้วพี่น้องแม่ใหญ่ๆงามๆนี่ก็โทรหาเพิ่นเด้อพี่น้อง แล้วบาทละพ่อนี่ เรียบร้อยแล้ว โอ้ เดี๋ยวจะลูกใหญ่ลูกกันน่ะ นั่นบ่ตัวพูนบ่โอ้ตัวนั้นน่ะ ได้แน่บ่ละพอตัวนี้
ได้ค่ารถอยู่
ได้ค่ารถอยู่เนาะโอ้ดีก็นี่เนาะพอเนาะ นี่โอ้ลูกก็ใหญ่ตัวนี้แหม่โอ้นนเขียนหัวเลยเด้อพี่น้องลูกตัวจักบาทละลูกตัวนี้ เอาน้ำ
อยากได้15,000
นี่15,000ต่อรองไปเนาะแม่ลูกสาวเนาะ ลูกสาวนี่15,000เด้อพี่น้องเด้อผู้ใดสนใจก็โทรมาเนาะอุดหนุนที่พอไปอยู่สนามพอสนามก็อุดหนุนที่พอไปเนี่ยคนก็มาถามเด้อพี่น้องคนก็มาถามเด้อ เอาให้เราเท่าใด เอาเป็นจังซี่ ต่อจากต่อ2,000 12,000ว่ะ เป็นยังไงวะ
เอา
เอาหารกัน
สี่หาไป
ฮะ
โอ้มันตัวใหญ่งามเลย
ตัวใหญ่ดีอยู่
บ่ได้เขา
งัวห่าง
บ่ได้เขาตะคมนี่
เอาเพิ่นสิขายกันอยู่พี่น้อง อ๋อเพิ่นสิขายกันอยู่ สิขายกันอยู่ ได้มาอีกตัวน้อพอให้นมมื้อนี่ ตัวได้จักบาท เรียบร้อยแล้วอ๋อโอ้ขายหลุบปะนะโอ้ยอย่าหลุบต่อเอา ขายหลุบปะนะเป็นได้ยังขายหลุบหรือมันจำเป็น งานเมือนเนี่ยอ๋อมันจำเป็นก็ต้องขายแล้วพี่น้องมันจำเป็นต้องขายอ๋อคนพี่น้องรถเพิ่นงัวมันก็เต็มรถแล้วพี่น้องเพิ่นเอาไปนี่ ก็บ่แม่นหน่อยเด้พี่น้องแต่ว่ามันก็ คน มันก็เฮ็ดจังได๋ล่ะเนาะงัวบ้านเฮามันหลายแค่ว่าจังซี่ซะ แม่นบ่พอหลายเกินไปเนาะบ่เบิดจักเที่ยเขาคนหนีบ่ก็บ่เบิดแม่นบ่ว่าแม่นเขาขนมาสุนัดอยู่เด้ขนออกไหม ขนออกอ่ะ ขนออกแห่งหลายงัวก็หลายบาทนี่ คันว่าขายดีแห่งมาหลายกว่าเขา โอ้พี่น้องเอ้ยมึงเอาเด้อพี่น้องเว้ยจักบาทละอ้ายเนี่ย
ขายเป็น
เรียบร้อยแล้ว มีแนวบ่ล่ะ
27,000
โอ้ขายไป 27,000 เบิดแล้วบ่นี่ เบิดแล้วที่พอเรียบร้อยแล้วอ้าวมันๆพอมันๆอ่ะนี่พี่น้อง โอ้งัวขายดีพี่น้องงัวก็ได้ขายดีเด้อพี่น้องงัวได้ขายดี อ้าวมึงพอดีเจคมสันเป็น พอดีเจคมสัน มึงดีเจคมสันเด้อพี่น้อง กำลังเจรจากันดีเจคมสันสถานีวิทยุสายมุ่น ผู้ใดสนใจก็นี่แหละพี่น้องตัวละจักบาทพวกนี้งัวเราก็งามอยู่เด้พี่น้องแม่สาวหน่อยจะได้บุ เป็นแม่สาวเอาสวัสดีครับพ่อ ได้มาตัวละพ่อนะ ได้มาเหลือสอง เอามาเอาได้ขายแน่ตัวนี้ ตัวละจักบาทอ่ะ
พวกนี้มัน40,000 กว่า
โอ้40,000 กว่าโอ้นี่ตัวใหญ่ลูกแม่ลูกเนาะโอ้ 40,000แม่นผสมไปนี่
แม่ลูกนี่กับลูกแม่แถมเนี่ยตัวนี้ลูกตัวนี้แถม
ลูกกับแม่แถมอีกต่างหากแม่นบ่ดีมานำกันบ่
มานำกัน
มานำกันพอดีเจคมสันลูกรอ
รอบ่แล้วปูนมันหมด
ปูนมันเบิดพะนะ
ทำปูนมันหมดรอหลายกว่านี้
เงินบ่อึดใส่หาสิใส่ก็บ่มี มีแต่ยืมเงินใส่ก็มันยืม
เงินใส่กันมันยืม
ยืมนี่บ่อึดหม่องตอนนี้เท่าไหร่พอดีเจคมสัน
อัน 12,000 บาท
12,000 บาทเนาะของดีเจอันนี้ก็
จบคือโกคือหันนี่
40,000 ต่อรองไปอันนี้เราได้ดูแค่ตัวพอดีเจคมสันนี่
อันนี้ของพอสั่ง
ของบ่สั่งเนาะเอาเบอร์ดีเจคมสันมานี่
061
061 191
191 4639
4639พอ
12,000 บาท
12,000 บาทของพ่อดีเจคมสัน
มองเอาเงิน ครับ
เงินบ่อึดใส่มีแต่ยืมอย่างเดียวยืมอ้อยต้อยผู้ใดอยากยิ่งโฆษณาขายของกัน
ทุกยากลำปากกำกินมันหมกขันบ่กินบอกมันบ่รอโดนป่านนี้
เอ้ยน่าฟังไว้เด้อพี่น้องฟังไว้เด้อ
รอก็รอบ่แล้วปูนมันหมด
รอก็รอไปแล้วปูนมันเบิดพะนะบ่ทันได้ฮอดสาบซ้ำ
บ่ทันมีเงินซื้อไหม
เป็นไดพอซื้อขายบ่มามึงน้ำกัน ไหนหมานไป เอาไป นี่ของพ่อสั่ง 40,000 บ่พ่อสั่งเอาเบอร์โทรพ่อสั่งนี่
45,000
เบอร์โทรมาเนี่ย 45,000 นี่ โทรมา
933
09333
3ตัวแล้วบ่
สามตัวแล้ว
59282
59282เอาของพอสัง ยโสเนาะพอเนาะนี่มาเมืองรายละเอียดอีกทีนึงพี่น้องเขามีโดยธรรมชาตินี่ สูงติดโบสติดอย่างเด้อพี่น้องสูงประมาณ145ได้อยู่พี่น้อง สูงงามของพอสังเราทายเราประจำพี่น้องพอใส่กับอุดหนุนเราเลยพอสังกับพี่น้อง พอสังนี่เราซื้อขายขายของเด้อ เป็นอย่างเฮียแตกเฮียย่อยย้ำยางนี่เป็นไดหมานไปเลยเนี่ย สั้นหัวปานปวกเรียบร้อยแล้วมีแน่บ่ล่ะเรียบร้อยนั่นนะ
บวกแน่อยู่ครับตัวละ500-600
โอ้500-600โอ้500-600สี่โตมันก็2,000พอดี <laughs> 500-600เอา2,000หาเงินมือเรา2,000มันก็เทมันหั่นแล้วแม่นวะเอาการซื้อการขายการหาเงินมันก็เฮ็ดไปแหละพี่น้องผู้ใดมีเหลี่ยมมีลายใดก็เฮ็ดเอา ว่าแต่ว่าไปโกงไป คดค้นวันต่อไปให้วางสิซะว่าแต่เฮาขายแบบซื้อขายอยู่เท่าจักบาทละครับนี่แม่สาวน้อยเนี่ย45นี่45,000นี่45,000แม่สาวน้อยเราเป็นลูกผู้ใดดอกฮู้บ่นี่ ฮะ มีเบอร์โทรบ่ไอ้ บ่มีเนาะเราบ่ได้ถือเบอร์โทรมานำพี่น้อง อ่ะบรรยากาศซื้อขาย ควายมันงัวมันก็คือขึ้นอยู่พี่น้อง คือขึ้นแต่ว่าตัวได้ขายไปได้ขายกับมึงเอาเด้อพี่น้อง แนวเดินทางมันก็สิได้ขายของเพิ่นนี่เด้อพี่น้อง มันขายแล้วมันก็ถามเพิ่นไม่เบอร์หาตัวไม่หรือหยังก็เว้ากันไปกันสนใจตัวใดก็ คันจำนาได้ก็มาสนามเด้อพี่น้องจำนาห้อยผู้นั้นผู้นี้เคยมาประจำ บางครั้งบางคราวการซื้อการขายมันก็มึงเอาเด้อพี่น้องเงินเฮา คันออกจากถุงแล้วมันบ่แม่นเงินเฮาเด้อพี่น้องมันเป็นเงินเพิ่น เงินเฮามันก็อยู่ในกระเป๋าเฮา กันจ้อนสิเอาก้อนที่ออกจากถุงก็มึงก็คักกับพี่น้องการซื้อการขายโอ้ตลาดแตกพี่น้อง จักบาทอะอ้ายเนี่ย แม่ลูก อ๋อแม่ลูกตั้งฮะอ๋อน้องแม่นี่อันนี้น้องมันเนาะนี่เมื่อแม่นี่ แม่ลูกอะไร
แม่ครับ
แม่ลูกก็ได้
แม่ลูกหมื่นได้24,000
24,000เอาเบอร์โทรมาเบอร์โทร
064ครับ
064
107
107
2493
2493โทรเข้ามาพี่น้องโทรไปนะเอาเมืองรายละเอียดขึ้นพี่น้องตัวเมียพี่น้อง นี่อันนี้ เรื่องนี้เรียบร้อยแล้วเหลือแม่ลูกนี่พี่น้องเอาโทรเจก็ถามกันไปตัวงามเมืองกันไปพี่น้องเมืองยาวๆกันไปฮะ ตลาดงัวชมพู่บุตร เป็นบรรยากาศที่คึกคืนนะพี่น้อง โอ้งัวก็เริ่มบางตาแล้วพี่น้องนี่ก็สีแดงงามๆเลยพี่น้อง สีแดงงามๆโอ้ เริ่มบางตาแล้วพี่น้องคนในหลาย เริ่มบางตาแล้ว อันนี้ก็ รถออกรถเข้าได้แล้วพี่น้องเวลากับประมาณ7:49แล้วพี่น้อง 7:49แล้ว
ก็อยากได้หลายเนาะ วันนั้นมาขวานยังไงขายซ้ำนี่คือขายให้หาปัญหาก็บ่ขายนะ
มานไปมื้อนี้สวัสดีครับ
ครับผม
งานไปมื้อนี้
ครับเดี๋ยวขายหลายตัวแล้วยังสองตัวนี่
เหลือสองตัวนี่จักบาทละตัวละจักบาทนี่ตัวผู้บ่
แม่นครับ
โอ้ตัวผู้
27,000 พูด
27,000ตัวละ 13,500เนาะแม่นบ่ 27,000 13,500ตัวผู้พี่น้องตัวผู้ แต่ว่าอยากได้ตัวเมียก็จังเว้ากันเนาะไอ้เนาะอยากได้ตัวเมียจังเว้ากัน ผู้นี้ล่ะผู้รูปหล่อเนี่ยมาตะวันแค้นหัวล่าอาจสามารถโทรเช็คโทรถามเพิ่นไปคันเห็นหน้าอยู่สนามก็อุดหนุนเราโลดเด้อพี่น้องเด้อนี่ แม่นว่าอุดหนุนโลดเราผู้หล่อๆนี่แหละขายดีซื้อง่ายขายคล่อง คันผู้ซื้อก็ดีๆขายดีๆนี่ส่วนมากสิเว้าหลายเด้เนาะ ได้100ก็เอา
ว่าจะได้กำไรวะ
<laughs> ว่าจะได้เกินจักหน่อย
แม่น
แต่ว่าลุบก็ลุบอยู่ล่ะ
รูปก็มีตัวรูปนี่หมูยังหมูสิรูปเด้นี่สอง
ลุบ นี่หมูสิลุบพะนะ
เจ้าก็สิรูปอยู่เจ้าสิรูปหน่อยรูปหลาย
แต่ฮู้ว่าสิลุบแท้ฮู้แล้วว่าสิลุบ
แม่นเพราะว่ามันจักแล้วว่ามันสิรูป
แม่นมันจังได๋ก็บ่ผ่านนั่นว่า
ครับผม
เอาเบอร์โทรมาหมูสิลุบนี่
084
084
675
675
4025
4025เอาโทรเข้ามาเด้อพี่น้องห้อยมาแต่แก่นหัวล่าเนาะเอาตอนนี้แต่คือว่าสิลุบปะนะเอาหัวเอาตัวผู้ก็มีแต่อย่างเดียวมีหัวตัวผู้มีแต่อย่างเดียวคือไปบุญพระเวทนั่นตัวเนาะ
มามันบ่อ้วนดอก
บุญพระเวทบุญบังไฟเตรียมการไว้เด้อพี่น้อง
มันเฮ็ดอ้วนบ่ได้มันเลยพันเป็นเนื้อเป็นเนื้อมันขายได้แล้ว
มันว่าทันเป็นอ้วนนี่แต่ว่ามันก็เริ่มจากพี่เดี๋ยวเป็นสายขุนเนาะนี่เนาะ
ครับผม
ผู้ใดอยากได้เอาไปขุนไปยังก็เว้ากันไปพี่น้องเว้ายาวๆกันไปนี่ตัวงามเลยพี่น้องนี่ตัวงาม พุ่นพี่น้องโอ้ยพุ่นเต็มรถไอ้หยาพุ่นเด้อนี่ก็ไปลพบุรีพุ่นเด้อพี่น้องนี่ คันนี้ลพบุรีดิจันฉายฟาร์มพะนะ เขาขนไปนี่ก็บ่เป็นงัวภาคอีสานเนาะ มันหลายเกินไปมึงเนี่ย เอาไปก็ว่าแม่นว่าเขามาตัวเดียวนี่พวกละเต็มรถบ่ได้เนี่ย โอ้เจ้านี่มักสีนี่เนาะแม่นว่า เจ้านี่มักสีนี่นี่สีบักตาลขายดีเด้อพี่น้องพุ่นสีบักตาลลพบุรีนี่เขาต้องการแม่นบ่ เอาอีพอมาอีกตัวนี่มื้อนี่
มาสามสี่ตัว
ได้อีกตัวไปนี่บ่แม่นเบิดบ่นี่
เหลือ
เดี๋ยวเบิดอันนี้จักบาทแม่นี่
นี่17,000
17,000แม่ดำ
18,500
18,500แม่นี่
นี่10,000
เอาก็ยังบ่ให้มันขึ้นรถไปน้องเขาจะสีรถกันเหมือนเครื่องสีเดียวกันอยู่เอาเบอร์โทรมาเบอร์โทร
087
087
8702
8702 409เอาโทรมาเด้องัวมาใส่ครับ
ศรีสะเกษครับ
เอาศรีสะเกษเฮานี่เนาะอยู่คอกอยู่ฟาร์มกับเอานุนกันไปเนาะพ่อเนาะ คันพ่ออยู่สนามก็หน้าผู้จังซี่ดอกผู้รองๆสิล่ะเนาะอ้ายเนาะอุดหนุนเราเด้อพี่น้องเอง คันอยากโทรปรึกษาเรื่องงัวเรื่องหยังก็โทรเว้าไปเนาะอยากงัวตัวนั้นตัวนี้ ฮะเว้ายาวๆกันไปเด้อพี่น้องเว้ายาวๆกันไป ครับผม เห็นไหน มานไปมาซื้อมาขายมานี่
แมน
มาซื้อป่ะ
มาซื้อมาขายมาขาย
หมานไป
มาแล้ว
หมานแล้วมีแน่บ่ละมันนี่
ซื้อถือขายถือ
ซื้อถือก็ขายถือตัว เอาว่าหลายเนาะพ่อนะเอาพ่อได้เอารถพ่อได้เอารถเพื่อนมึงเนี่ยเดี๋ยวว่านั่นว่างัวหน่อยมึงเนี่ยนี่อันนี้ก็ไปสุพรรณอยู่นี่เนี่ยคันนี้ก็เต็มรถเลยเด้อพี่น้องเนาะ
บ่แน่มึงงัวแล้วข่อยแน่หมูยิงหมดเลยเดี๋ยวนี้
นี่
ห้อยแก่มาแล้วเนาะเฮ็ดจังได
ห้อยแก่มาแล้วพะนะ อยากหาคนจูงงัวให้บ่
บ่
อยากหาอยากหาคนจูง
เบิ่งซื่อๆเบิ่งซื่อๆ บ่งามตา
บ่มึงแบบสบายตา
เบิ่งงัวแล้วบ่งาม
ติมึงคนจะงามดี
งามมันมีงัวงามเสมอ
เว้ยสู้คนบ่ได้
แต่ว่าคนงามมือ
งัวแม่นงามแต่ใดก็สู้คนบ่ได้แม่นวะ
งามกับ บ่แพง
<laughs> งามกับบ่แพงกว่านะอีพ่อว่า
งาม
แม่นงัวงามปานใดก็สู้คนบ่ได้เนาะพ่อเนาะ <laughs> คนงามมึงสบายตา
คนยังไป 200,000อยู่
บื้อเอาอีพ่อนี่ก็มาจากจังหวัดกาญพุ่นเด้อพี่น้อง โชคไพศาลพุ่นเด้อเอาสวัสดีครับพ่อหมานนี่พ่อหมานนี่จักบาทละพ่อหมานเนี่ย จักบาทพ่อหมานครับผม
27ครับ
นี่27,000ของพ่อหมานแม่สาวพร้อมผสมพะนะ นี่แม่สาวพร้อมผสมติดโบสพร้อมเนาะ ติดโบสพร้อมสายหูกระทบพี่น้องสายหูกระทบครบเครื่องพะนะเอาเบอร์โทรพ่อหมานมานี่
081
081
928
928 1933โทรมาหาอีพ่อหมานเด้อนี่
1933 กันลูกบ่แดงมาขึ้น
กันดูพ่อแดงบ่คือแต่ว่าเรื่องหางัวหาหยังก็อุดหนุนไปอยู่สนามอยู่หยังกับอุดหนุนไปเนาะ
ติดโบสครับติดโบสเต็ม
ติดบัวติดหยังเรียบร้อยอ๋อมันพอมันพุ่นพี่น้องเต็มรถพุ่นเด้อดิ เต็มรถพุ่นเด้อนี่ก็บักสองพ่วงพุ่นเด้ขึ้นรถนี่พุ่น เอาไปแล้วพุ่นเดินจังหวัดกาญพุ่นเด้อตัวนี้เดินจังหวัดกาญ เพียงพอไป บ่มีหยัง <laughs> บ่มีหยังกัน มีหยัง ถ้าแต่ขาดทุนบ่ <laughs> อีพอถ้าแต่ขาดทุนบ่นะเอามึงกันไปมึงกันไปพี่น้องมึงกันไป มึงของพอมีพี่น้องบ่มี ของพอมี พอมีสวัสดีครับพอมีจักบาทแล้วนี่ จักบาทพอมี
285ครับผม
28,500ของพอมีมีอ้อยต้อยมีบ่จนย่ำใดก็มีอยู่ว่าเศร้าลูกก็เอิ้นมีพอ มีแขวไปบ่พอนะ มีไป
ฮะ
มีแขวไปงัวนั่นน่ะ
บ่ครับบ่
บ่ท่านมีแขวบ่ท่านมีแขวนี่พี่น้อง20,000ได้ก็
8,500ครับ
28,500เอาเบอร์โทรมาเว้านี่เว้าเทียนะนี่ผู้เทีย
08 547
57
573 14ครับผม
นี่เบอร์ผมจำได้อยู่ดอกแต่ให้เราบอกเทียเนี่ยเดี๋ยวเพิ่นสิว่าผมตั๋วเนาะ
ครับผม
ผมบ่รู้จักเบอร์ที่พอมีผู้เดียวเดี๋ยวผมจักแต่ว่าลูกตัวผู้เนาะพอมีเนาะ เราให้ลูกจักตัวพอมีนี่
ลูกสองตัวครับ
ลูกสองตัวพอนะนี่พ่ออยู่สนามก็อุดหนุนพอมีไป
ครับผม
บ่จำเป็นต้องอยู่โทรศัพท์
ครับ
บางครั้งมึงว่าบ่คักก็มาสนามเนาะพอมีเนาะ
ครับผม
ย่างพอมีอยู่จุดใดแต่ว่ากันอยู่จุดกับโคค่อยเด้อพี่น้องเด้อบ้านขามเนี่ยโคค่อยทางเขานี่ล่ะโคค่อยตัวนี้ ทางเขาของพอมีอยู่บ้านขาม เอาหนุนเอาไป เห็นอยู่สนามก็มาเลยยิ่งตรงรถ อยู่ร้อยเอ็ดก็มองหันละพี่น้องเลยมองเฮ็ดสัญญาจังน้อยห่มน้ำสาดพี่น้อง ร้อยเอ็ดเราไปใส่กะโทรเว้าโทรว่าโทรเช็คโทรหาเพิ่นไปนี่พอสั่งเมนูสวัสดีครับพอสั่งเมนู อยู่ใกล้ๆกันก็พอสั่งเมนูนี่เราก็สิได้ขายอยู่นี่จักบาทบุนี่ ต่อรองได้พะนะจักบาทอะพ่อหนูเนี่ย ฮะ เรียกบาทได้แม่นี่
อันนี้12,000
12,000พะนะโอ้นี่12,000ราคาอ่อนเนาะเราได้ลูกจักตัวนี่โอ้งามดีๆ
เดียวครับผม
ลูกเดียวพะนะ เราไปไม่คือตัวสองเนาะนี่งัวบ้านเฮาเลี้ยงก็ต้องเลี้ยงระดับนี้แหละพี่น้องเงินก็น้อยๆเนาะว่าทางบ้านหนูเนาะเงินอ่อนๆเงินดิจิตอลจกใส่จักหน่อยนึง
แม่นแม่น
หรืออยากให้
เงินผู้เฒ่าก็ได้
เงินผู้เฒ่าก็ได้เงินผู้เฒ่าเก็บกันผู้ใดพันก็เก็บจัก10 เดือนนี่เนาะก็ได้จนตัว <laughs> จกเติมอีกหน่อยหนึ่งขอลูกขอต่อเอาสวัสดีครับเรียบร้อยแล้วพ่อหมานน่ะนะ ทีม
สาขาเดียวกัน
ทีมงานพ่อหมานทีมงานพ่อหมานฮะ
นั่นเราไปไทยแล้วเนี่ย
เรียบร้อยแล้วใช้แล้วนี่เอาพอหนูแม่สั่งแล้ว นี่เอานี่แม่นี่จักบาทพ่อหนูนี่
แม่นี่4,500ครับผม
44,500นี่ต่อรองเป็นอ่อน เอาเบอร์โทรพ่อหนูมานี่
062
06 06
062
062 89 57
517
517เอาอุดหนุนพ่อสังแม่หนูเด้อพ่อหนูแม่สังที่วางสิจะไป เอา งอกะขึ้นอยู่พี่น้องงอกะขึ้นอยู่เอาบรรยากาศที่ขึ้นเอา นี่พี่น้องเป็นซื้อเป็นขายเป็นขายง่ายขายของ อันซื้อมาถือก็ได้ขายดี ก็อยู่กับผู้ขายเด้อพี่น้อง จังเฮาก็ว่าเฮาก็อยากได้ขายแพงอยู่แต่ว่ามันก็ ผู้เพิ่นเอามามันก็ลำบากของเพิ่นลังเทียก็ได้ ทั้งค่ารถค่าน้ำมันค่าอยู่ค่ากิน สิว่าสิได้ขายเนาะอ้ายเนาะ มันบ่แม่นเรื่องง่ายเด้สิว่าแต่เฮาไปหุ้มของเพิ่นก็บ่แม่นเด้มันก็ราคาตกลงกันได้ครับพี่น้อง การซื้อการขายมันก็เว้ากันยาวๆแล้วพี่น้องโทรบอกกันก่อนให้มันชัดเจน พิกัดไสขายอยู่ไสก็เว้ากันไปแล้วพี่น้องเว้ากันไป เอาตลาดงัวชมพู่บุตรก็นึงฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามไปเด้อสวัสดีครับ